สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในเทรนด์ที่ฟังแล้วอาจจะยิ้มมุมปาก แต่ถ้ามองลึกๆ จะเห็นความจริงของสังคมมนุษย์ยุคใหม่อย่างชัดเจน เทรนด์ที่ว่าคือบริการเช่าสามีทำงานบ้าน หรือที่คนลัตเวียเรียกกันแบบตรงๆว่า Husband for Hire แม้หลายคนฟังครั้งแรกอาจจะรู้สึกตลก บางคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องขำๆ หรือดูเหมือนละครหลังข่าว แต่จริงๆ แล้วมันเป็นภาพสะท้อนปัญหาโครงสร้างประชากรที่หนักมาก และยังเป็นบทเรียนที่เรา ประเทศไทย และอีกหลายประเทศในโลกกำลังเดินไปในทิศทางเดียวกัน วันนี้เราจะใช้เวลาประมาณ 25-30 นาที เพื่อคุยกันแบบลึกๆ ช้าๆ สบายๆ และที่สำคัญได้ข้อคิดกลับบ้านแน่นอนครับ
ทำไมเช่าสามีถึงเกิดขึ้น ในประเทศลัตเวียหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่สุดคือผู้ชายขาดแคลนหนักมาก อัตราส่วนประชากรของผู้หญิงต่อผู้ชายในบางพื้นที่คือ 100 ต่อ 84 แปลว่าถ้ามีผู้หญิง 100 คน ก็มีผู้ชายแค่ 84 คนเท่านั้น ลองนึกภาพนะครับ ในหมู่บ้านหนึ่งมีผู้หญิง 100 คน แต่มีผู้ชายอยู่แค่ 80-85 คน บางคนแต่งงานแล้ว บางคนย้ายเมือง บางคนย้ายงานไปต่างประเทศ บางคนก็ไม่สนใจมีครอบครัว สุดท้ายผู้หญิงจำนวนมากต้องอยู่คนเดียว ทำงานเอง จัดการชีวิตเอง และดูแลบ้านเอง ทั้งซ่อมไฟ เปลี่ยนหลอด ล้างท่อ ซ่อมประตู หลายอย่าง และถ้าใครเคยอยู่คนเดียวจริงๆ จะรู้ดีว่างานช่างบางอย่างมันเหนื่อย มันหนัก และบางครั้งก็อันตราย ทีนี้จึงเกิดช่องว่างว่า แล้วใครจะมาทำงานเหล่านี้ให้สาวโสด เพื่อนผู้ชายก็มีไม่มาก เรียกช่างก็ไม่รู้จะไว้ใจได้แค่ไหน ทำเองก็ไม่ถนัด ธุรกิจ Husband for Hire จึงเกิดขึ้นมาแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ตรรกะแปลกๆ แต่เป็นบริการช่วยเหลือ เหมือนเราจ้างแม่บ้าน ช่างไฟ หรือแท็กซี่นั่นแหละครับ
และบริการนี้ทำอะไรบ้าง หลายคนอาจคิดว่าเป็นบริการโรแมนติก หรือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ แต่จริงๆ ไม่ใช่เลยครับ สิ่งที่พวกเขาทำคือ ซ่อมไฟ ซ่อมประตู ยกของหนัก ขนของย้ายบ้าน ซ่อมห้องน้ำ ติดตั้งชั้นวาง งานช่างทั่วไปทั้งหมด พูดง่ายๆ คือ ใช้แรงงานและทักษะช่างเพื่อช่วยผู้หญิงที่อยู่คนเดียวให้มีความปลอดภัยมากขึ้น หลายบริษัทมียูนิฟอร์มดูเรียบร้อย มีระบบจองเวลา และที่สำคัญที่สุด ตรวจประวัติอาชญากรอย่างเข้มงวด เพื่อสร้างความมั่นใจให้ลูกค้า เพราะในยุโรปตะวันออก อาชญากรรมในบ้านคนเดียว ปรับตัวสูงขึ้นมาหลายปี ผู้หญิงจึงต้องการบริการที่ปลอดภัย
ทำไมบริการเติบโตเร็วมาก นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากครับ 1. โครงสร้างประชากรเปลี่ยน ผู้ชายลัตเวียจำนวนมากย้ายไปทำงานยุโรปตะวันตก เมืองใหญ่ผู้หญิงอยู่ลำพังมากขึ้น 2. ครอบครัวเดี่ยวเพิ่มขึ้น หลายคนไม่แต่งงาน ไม่อยากผูกมัด แต่ก็ยังต้องการใครสักคนช่วยงานบ้าน 3. งานช่างคือจุดอ่อนของคนรุ่นใหม่ สมัยนี้ใครๆก็ทำงานคอม ทำงานดิจิตอล ไม่รู้จะเปลี่ยนหลอดไฟยังไงด้วยซ้ำ 4. ความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญ ผู้หญิงอยากได้ช่างที่เชื่อถือได้ มากกว่าคนแปลกหน้าที่สุ่มมาจากอินเทอร์เน็ต
นี่กำลังเกิดขึ้นที่อื่นด้วยหรือไม่ คำตอบคือกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ในญี่ปุ่นมีบริการแฟนหนุ่มเช่าชั่วคราว แต่เป็นบริการเพื่อคุยช่วยทำงานบ้านหรือไปเป็นเพื่อนผู้สูงอายุ ในเกาหลีใต้มีบริการพี่ชายพาไปทำธุระ เพื่อความปลอดภัยเวลาเดินทางตอนกลางคืน ในยุโรปหลายประเทศมีบริการแม่บ้านพร้อมช่างแพ็คคู่ในบริษัทเดียวกัน ดังนั้นบริการเช่าสามีทำงานบ้านไม่มีอะไรแปลกเลยครับ มันคือวิวัฒนาการตามสังคมจริง ๆ เหมือนที่ครั้งหนึ่งเราคิดว่า Uber แปลก แต่วันนี้กลายเป็นเรื่องปกติ หรือ Food Delivery ที่เคยไม่มีใครเชื่อ ทุกวันนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว
แล้วประเทศไทยจะเกิดแบบนี้ไหม คำตอบคือมีแนวโน้มสูงมาก ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมโสด อัตราการแต่งงานลดลง อัตราการหย่าร้างเพิ่มขึ้น คนอยู่คอนโดคนเดียวมากขึ้น และด้วยความที่คนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งไม่ถนัดงานช่าง บริการแบบนี้อาจเกิดขึ้นจริงในอีกไม่กี่ปี อันที่จริงประเทศไทยเริ่มมีแล้วด้วยเช่น ช่างออนไลน์ บริการแม่บ้านแบบรายชั่วโมง บริการดูแลผู้สูงอายุแบบรายวัน บริการขนของรายชิ้น หากสังคมโสดไทยขยายตัว การเกิดบริการคล้าย Husband for Hire จะเป็นเรื่องปกติ
ข้อดีของเทรนด์นี้ ปลอดภัย มีระบบตรวจประวัติควบคุมคุณภาพ ทำให้ผู้หญิงไม่ต้องง้อผู้ชาย ไม่ต้องขอแรง ไม่ต้องรอใคร อาชีพใหม่เกิดขึ้น ผู้ชายสายช่าง รายได้ดีขึ้น งานบ้านเสร็จไว ประหยัดเวลา ลดภาระชีวิต
ข้อเสียหรือข้อกังวล มีความเสี่ยงถ้าบริษัทไม่มาตรฐาน อาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้ ตอกย้ำบทบาทแบบดั้งเดิม ว่าผู้ชายต้องทำงานใช้แรง ผู้หญิงทำงานเบา ทำให้ครอบครัวสัมพันธ์ห่างขึ้น เพราะไม่ต้องพึ่งคู่ชีวิตอีกต่อไป แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงผลข้างเคียงของสังคมที่เปลี่ยนไปครับ
บริการเช่าสามีทำงานบ้าน อาจฟังดูตลกหรือแปลกในบางวัฒนธรรม แต่ลึกๆ มันคือภาพสะท้อนของ วิกฤตประชากร การเปลี่ยนแปลงของครอบครัว เทรนด์คนอยู่คนเดียว ความเหลื่อมล้ำด้านทักษะ ความปลอดภัยของผู้หญิง และวิถีชีวิตยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบาย ในอีก 10-15 ปี หลายประเทศจะเป็นแบบลัตเวีย รวมถึงไทยด้วย สังคมโสด ครอบครัวเล็กลง คนต้องพึ่งพาบริการมากขึ้น
และธุรกิจแบบนี้จะไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป มันคือสิ่งที่ช่วยให้คนยุคใหม่อยู่รอดได้จริง ๆ สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นโสด คู่รัก หรือแต่งงานแล้ว สิ่งที่เทรนด์นี้อยากบอกเราคือ โลกกำลังเปลี่ยนเร็วมาก และมนุษย์ก็ต้องปรับตัว ไม่ว่าจะด้วยเทคโนโลยี บริการ หรือวิธีคิดใหม่ ๆ และที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะอยู่คนเดียว หรือมีใครอยู่ข้างๆ คุณก็สามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ ถ้ามีบริการที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างในชีวิตเรา ขอบคุณที่รับฟังนะครับ และเราจะกลับมาคุยกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ